กิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะคะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะคะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ วิปัสสิสสะ นะมัตถุ จักขุมันตัสสะ สิริมะโต สิกขิสสะปิ นะมัตถุ สัพพะพุทธานุกัมปิโน เวสสะภุสสะ นะมัตถุ นะหาตะกัสสะ ตะปัสสิโน นะมัตถุ กะกุสันทัสสะ มาระเสนะปะมัตถิโน โกนาคมนัสสะ นะมัตถุ พราหมณัสสะ วุสีมะโต กัสสปัสสะ นะมัตถุ วิปมุตตัสสะ สัพพะทิ อังคีรสัสสะ นะมัตถุ สักยะปุตตัสสะ สิริมะโต โย อิมัง ธัมมะเทเสสิ สัพพะทุกขาปะโนทะนัง เย จาปิ นิพพุตา โลเก ยะถาภูตัง วิปัสสิสุง เต ชะนา อภิสุณา มะหันตา วีตะสารทา อิทัง เทวะมะนุสสานัง ยัง นะมัสสันติ โคตะมัง วิชชาจะระณะสัมปันนัง มะหันตัง วีตะสารทัง วิชชาจะระณะสัมปันนัง พุทธัง วันทามะ โคตะมันติ ยะโตหัง ภะคินิ อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปาณัง ชีวิตา วโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ โสตถิ กัปปัสสะ โพชฌังโค สติสังขโต ธัมมานัง วิจโย ตถา วิริยัมปีติ ปัสสัทธิ โพชฌังคา สัตเต เต สัพพทักขิณา มุนินา สมัทธคาตา ภาวิตา บาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกัสมิง สมะเย นาโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสปัง คิลาเน ทุกขิเต ทิสวา โพชฌังเข สัตตะ เทสะยิ เตจะตัง อภินันทิตวา โรคามุจฉิงสุ ตังคะเน เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกทา ธัมมราชาปิ เกลัญเยนะ ภิปีริโต จุณฑะเถเรนะ ตัญเยวะ พนาเปตวานะ สาทรัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธา ตัมหา วุฑฒาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ปะหีนา เตจะ อาพาธา ติณณัมปิ มะเหสินัง มัคคะอัตตะกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธัมมะตัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัททวา สัพเพ ทุกขา วุปัสสเมนตุ เต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง ปริลาหูปัสสมนัง ธัมมเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัททวา สัพเพ ภยา วุปัสสเมนตุ เต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัททวา สัพเพ โรคา วุปัสสเมนตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธา โสตถิ ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธา โสตถิ ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธา โสตถิ ภวันตุ เต โดยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ บทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ อาตมาขอตั้งจิตอธิษฐาน ขออำนวยอวยปอนหื้อแก่ญาติแก่โยม ศรัทธาต้านผู้ฟังตึงญิงจายเฒ่าแก่เด็กขาทุกท่านทุกคน นับแต่นี้ไปข้างหน้านั้น ขอญาติโยมอยู่ปราศจาก ซึ่งเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่น เคราะห์เมื่อยืนเมื่อเตียว เคราะห์เหลียวซ้ายแลขวา โรคาพยาธิ จงอันตรธานหายไป ตี้จะมาอย่าได้มาใก้มากาย ขอญาติโยมจุ่งประกอบด้วยโชคปี๋ โชคเดือน โชควัน โชคยาม อายุปี๋ อายุเดือน อายุวัน อายุยาม สุขกายสบายใจ๋ มีสุขภาพพลามัยอันแข็งแรง อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปอนอันล้ำเลิศประเสริฐนั้น จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมต้านผู้ฟังทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร กรมอุตุ กรมอุตุได้ประกาศบอกไว้ว่า ระวังเรื่องฟ้าเรื่องฝนตี้มันจะตกลงมา เฮาจะระวังนั้นก็หมายความว่า สิ่งใดตี้มันเกยเสี่ยงมาแล้ว สมมุติว่าปลูกนั้นปลูกนี้ ถ้าฝนตกมามันก็บ่ได้ละอี้นะ มันเสียหาย ก็บ่ต้องไปปลูกตั๊ดนั้น ก็ต้องไปปลูกเวลานั้นยามนั้น กรมอุตุเปิ้นเตือนอยู่ตลอด แต่วานี้ญาติโยมมืดครึ้มมากำ ลงมามิดมอดมิดมอด เวลาสักบ่ายโมงป๋ายเนี่ย ตี้หนองตองน่ะ ประเดี๋ยวก็ฟ้าแจ้งจ่างป่าง แดดจะแลจะแลด นับตั้งแต่ตะวามาจ๋นเถิงวันนี้ ปัจจุบัน 24 ชั่วโมง ตะวานี้ญาติโยมฉันข้าวเจ๊าแล้ว 9 โมงป๋ายก็ไปสรงน้ำธาตุ ตี้วัดบ้านเด่น ตำบลหนองตอง เขต 2 หนองตองมันมีสองเขตเน่อ มีเขต 1 เขต 2 มีวัดอยู่ 13 วัด มีตุ๊เจ้าอยู่หมด เรียกว่าไม่ขาด มีโบสถ์คริสต์อยู่สองโบสถ์ <laughs> เปิ้นมีมาเมินละนะ แต่ก็เข้ากั๋นดี เวลามีก๋านมีงาน คริสต์ก็ไปจ้วยพุทธ พุทธก็จ้วยคริสต์ กิ๋นตานใหญ่ตานหลวงเปิ้นก็ร่วมกั๋นอยู่ ก็เรียกว่าไม่แตกแยกกั๋น เรื่องนับถือศาสนาเป๋นสิทธิของบุคคล แต่ว่าเรื่องก๋านปฏิบัตินั้น เฮาบ่แบ่งแยกกั๋น ปฏิบัติต๋ามหลักธรรมกำสอนของพระศาสดา ก็แล้วแต่เฮาปฏิบัติได้ขนาดไหนเต้านั้นเอง ต้านตังหลาย ตะวานี้หลังจากไปวัดบ้านเด่นก็ไปวัดพระบาทตุ้งอ้อ อำเภอสันป่าตอง เจียงใหม่ เปิ้นสืบจะต๋าปัดเคราะห์ปัดนามสาธุเจ้ามนตรีเป๋นเจ้าอาวาส อาพาธบ่สบาย แต่สุขภาพก็ดีขึ้นมา ดีวันดีคืน เตียวได้กิ๋นได้อู้จ๋าได้ จาวบ้านเลยสืบจะต๋าหื้อ มีก๋านสวดปัดเคราะห์ปัดนาม สวดนพเคราะห์ แต่ตุ๊เจ้าวัดหนองตองนี่ ต๋อนสวดนพเคราะห์นั้น บ่อยากตี้จะไปร่วม โดยสาเหตุได้ตั้งจิตไว้ เมื่อครั้งปี๋ 2548 49 เนี่ยนะ 48 ญาติโยมเวลานั้นจ๋ำได้ คืนนึ่งวันตี้ 2 เมษา ไปแสดงธรรมะ แม่เต่าไห อำเภอสันทราย เทศน์ธรรมมาได้เป๋นบ่ฮู้กี่ปี๋ วันนั้นคือนั่งธรรมาสน์กระจก ตี้เปิ้นติดธรรมาสน์ปักเข้าตี้น่อง เลือดไหล เลือดไหลย้อยลงไปตกใส่เสื้อใส่สาด ปด ปด จะบอกหื้อปู่จ๋ารย์ จะบอกญาติโยม ก็กั๋วเปิ้นตกใจ๋ ก็ป่อยมันไหลไปแหละ เอามันปอไหลนัก ก็เตศน์จบมันก็หยุด แห้งหมดละ ก็เป๋นลางสังหรณ์ว่า เออ กูลังมีอย่างกะ ตกวันตี้ 3 เมษา 2-3 เมษาเนี่ย ไปตี้วัดโลกโมลี เปิ้นสวดนพเคราะห์ ก็เลยไปปัดเคราะห์ปัดนามหื้อหลวงป้อ วัดดอยสุเทพ คือในสมัยนั้น ยังบ่เป๋นจั๊นธรรม บ่เป๋นเจ้าคณะภาค 7 เตื้อ เรียบร้อยแล้ว ฉันเพลตี้หั้น ญาติโยมไปบวชเณรตี้วัดบ้านโป่ง ตกค่ำตกคืนมาออกวัดไปเตสน์ ตี้วัดท้องฝาย ตังตุ้งเสี้ยว ฝนตกสิสิสิ วันนั้นได้ตึงลมตึงฝน เตสน์จบ ปั๋นปอนหน้อยเดียวนะ ศรัทธาว่านิมนต์หลวงป้อขึ้นรถได้ละ มันอยู่บ่ได้กั๋นละ ก็ก้อยขับรถมา ก็เถิงโค้งบ้านสบหาน รถโยมเปิ้นปอยหลวงหนองไคมา ตึงวันออกตางบ้านขันแก้วงัวลาย วันนั้นดันไปออกสันป่าตอง เสียหลักวันเว้นวันเว้นเว้นหัวรถ ตี้อาตมานั่งตุ่ม ผลปรากฏว่า ขาหัก ชาหมด มันตุ้ยขึ้นแล้วลอ <laughs> คนขับก็ถามว่า ตุ๊ลุงเป๋นไงพ่อง <laughs> ขาหักเว้ย <laughs> ใค่หัวตวย ขาหักยังใค่หัวอยู่ ก็มันหักแล้วอะ แต่นึกเถิงกรรมตี้ได้ยิงนกเอี้ยง เมื่ออายุ 9 ขวบ 9 ปี๋ มาได้เถิง 50 ปี๋อายุ กรรมเหล่านั้นมันไล่ตัน โจรต้มบอก เออ นกเอี้ยงเบย คนขับรถก็ลงมาตึงผัวตึงเมีย เอารถโจรหลวงป้อ โจรกูนี่ดีกว่าโจรคนอื่นนี่เดือดร้อนนี่เนาะ <laughs> ญาติโยม เดี๋ยวแกแผ่เมตตา ถามว่าโยมอายุเท่าไหร่ปีนี้ เปิ้นเป๋นคนตี้ไหน เขาก็ถามหมด 37 ครับ หลวงพ่อ เกิดตี้กำแพงเพชรครับ มาค้าขายเชียงใหม่ครับ มีเพื่อนฝูงอยู่หนองคายครับ แป๋งบ้านอยู่ตี้เชียงใหม่ครับ โอ้ นกเอี้ยงตั๋วนั้นไปเกิดปุ้น กำแพงเพชรปุ้น ยังมาตันมาอยู่เชียงใหม่ ยังมาตวยเอาอยู่ เนี่ย มันนึกเถิงอย่างอั้น มันเป๋นลางสังหรณ์ โดยตั้งใจ๋ว่าต่อไปนี่ไปปัดเคราะห์ปัดนามอะหยังอะ ถ้าเป๋นตุ๊เจ้า นะ บ่ปัดเคราะห์ปัดนาม บ่ไปสวดนพเคราะห์อย่างนี้นะ บ่ได้ตั้งสัจจะไว้ แต่เข้าไปนั่งเฉยๆ ได้ แผ่เมตตาได้ แต่ว่าเปิ้นสักเคจบก็ขึ้นไป ไหว้พระจบก็ขึ้นไป ฉะนั้นก็อยู่ตี้วัดทุ่งอ้อจ๋นฉันเพลตี้หั้น อันนั้นก็ปิ๊กวัดปิ๊กวา มานั่งอรรถธรรมได้ชั่วโมงเกิ่ง ญาติโยมต้านตังหลาย จ๋นค่ำจ๋นมืดก็บ่ไปไหน ตราบเต้าเวลาบ่าเดี่ยวนี้ ขอบใจ๋ป้อสง่าแม่วนิดา กันทิยะ นาตานขันข้าว อุทิศหื้อเจ้ากรรมนายเวรกับคนตี้จาก ขอหื้อแม่วนิดาปันหอมปันหายเน่อ นั่นเปิ้นก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปธุระ สายไฟมันห้อยมาตรงเต็งเนี่ยก็ มาปาดตี้คอ เสียงเกือบบ่ออก เจ็บ ญาติโยมตังหลาย อีกคนนึ่งแม่จันฟอง แม่ฟอง นี่ก็บ้านงวดลาย นั่นก็ก้นจ้ำม่ำ เป๋นอ่อนเพลีย นอนยาก็ออกโรงพยาบาลมาก็มัดมือตะวา เนี่ย ญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลาย โรคาพยาธิโรคภัยต่างๆ เนี่ย มันจะเกิดมีกับเฮาเมื่อใด เฮาก็บ่สามารถตี้จะฮู้ได้ ฉะนั้นเมื่อมันบ่ฮู้ ก็อย่าประมาท ทุกคนก็ส่วนมากจะไม่ประมาท แต่มันเป๋นเรื่องของกรรมของเวรตวย ฉะนั้นมีชีวิตอยู่นี้ คือตั้งอยู่ในธรรม ตี้เป๋นก๋ำลังอันสำคัญในโพธิปักขิยธรรม คือเป๋นอินทรีย์ก็ว่าได้ เป๋นใหญ่ ในก๋านงานในกิจของตั๋วเอง แต่ว่าอู้เถิงเรื่องศรัทธาความเจื้อ ข้อตี้สำคัญวิริยะความเปียร วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเปียร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้ทรงบำเพ็ญความเปียรนี้มาทุกภพทุกชาติ เปียรมาทุกภพทุกชาติ ยิ่งในบารมี 10 พระองค์ก็พยายามปฏิบัติ บ่ละความเปียร ถึงจะผจญสิ่งที่เลวร้ายต่างๆ ก็บ่ยอมท้อแท้ เจอกิเลสต่างๆ กิเลสมารกาขันธมารกามารเหล่าเนี้ย เป๋นตั๋วกิเลส เป๋นมารตี้พระพุทธองค์ได้ผจญ แต่พระองค์ก็สามารถเอาชนะสิ่งเหล่านี้ไปได้เพราะความเปียร ก๋านปฏิบัติ เรื่องก๋านฮักษาศีลกิ๋นตาน ฟังเทศน์ฟังธรรม เจริญเมตตาภาวนา ถ้าบ่มีศรัทธาเป๋นข้อต้น ถึงมีศรัทธาแต่ว่าขาดความเพียร ความมุมานะบากบั่น กิจต่างๆ นั้นก็สำเร็จไปบ่ได้ เฮามีศรัทธาจะรักษาศีล แต่ว่า <coughs> บ่มีวิริยะคือความเพียร ก็บ่สามารถจะรักษาไว้ได้นาน ฉะนั้นมันต้องมีความพยายาม ตั้งจิตอธิษฐานรักษาห้าข้อ แต่ว่าเผลอไปตกเบ็ด <laughs> เอาป๋ามาแก๋งมาฆ่า ปุดไปละ เอาแถม ตั้งจิตอธิษฐานเพียรพยายามไป ผิดข้อใดแก้ไขข้อนั้นตวยแถม ในตี้สุด มันได้เถิงห้าข้อมันไปมันก็ดี เป๋นคนขี้จิ ขี้ตระหนี่ ขี้เหนียว บ่จ้วยเหลือใผ บ่สงเคราะห์ใผ บ่ชอบกิ๋นชอบตาน ต้องเพียรพยายามเอา แต่ตุ๊เจ้าเกยบอกเสมอว่าทำต๋ามตี้ทำได้ อย่าทำเกินอัตภาพ เกินฐานะของตั๋วเอง เกินฐานตั๋วเอง ถ้าเกินฐาน ฐานมันจั้งล่ม ฉะนั้นต้องเพียรพยายามทำ เอาชนะความตระหนี่ขี้เหนียวได้ ถ้ามีความเพียรในกิจสิ่งเหล่านี้ มันก็ทำบ่ได้ เสียสละบ่ได้ แม้แต่ก๋านฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ ญาติโยมฟังอาตมาภาพเนี่ย เจ๊าทุกเจ๊า ทุกเวลาเนี่ย โยมมีความเพียรลอ เถิงเวลานั้นใจ๋จดใจ๋จ่อ เกิ่งชั่วโมงก็ฟังจ๋นจบ 1 ชั่วโมงก็ฟังจ๋นจบ แสดงว่ามีวิริยะความเพียร มีสติอยู่ตลอดเวลา เฮาจึงฟังได้ตลอดรอดฟัง บางคนมีความเพียรพยายาม ฟังได้เกิ่งได้ก๋างไปหาแซบ เบื่อหน่าย เกิดความเบื่อหน่ายขึ้น ก็เรียกว่าสู้พญามารบ่ได้ <laughs> ฉะนั้นความเพียรนั้นแม้แต่การเจริญสมาธิภาวนา ก็เคยบอกว่าจะนั่งได้กี่นาทีกี่วินาทีก็ตาม ต้องเอาชนะได้ ต้องทำจิตใจของตัวเองนี่ คือตั้งมั่นก็ได้เพียรประกอบ ในกิจในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ เหมือนกับพระพุทธเจ้าจนได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ อันนี้ฝากวิริยะความเพียรไว้แค่นี้ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง พบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพร
ท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของการนำสารธรรมดีๆแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมกาเศรษฐเพชรสำริดวิทยากร ก็ได้พาท่านได้ศึกษาธรรมะคำสอนนานาทัศนะต่างๆหลากหลายเรื่องราวต่างๆที่ควรแก่การศึกษาดังนี้
แต่บางอย่างถ้าเรา ไม่ คิดไม่พิจารณาเรื่องราวอดีตที่ดีๆก็จะทำให้ปัจจุบันนั้นเราลืมเลือนรวมไปถึงอนาคตเราอาจจะไม่นึกไม่คิด หรือนำพาคำว่าศีลธรรมไม่กลับมา คำว่าไม่กลับมาก็คือไม่กลับมาสู่จิตใจของพวกเราทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน จะเป็นคนไทยที่ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาหรือจะเป็นคนต่างชาติที่ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าพระพุทธศาสนานั้น ก่อกำเนิดสู่โลกใบนี้ 2,559 ปี ล่วงไปแล้วก็คือหมายความว่าหลังจากการเสด็จดับขันธปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตั้งปีพุทธศักราช 1ขึ้นมาก็นับมาตั้งแต่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานตอนนี้ศาสนธรรมคำสอน คำว่าขันธปรินิพพานก็คือการดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานก็ยังคงเหลืออยู่ก็คือเมื่อศาสนา หมดสิ้นไปอันตรธานหมดสิ้นไป ก็จะเป็นธาตุอันตรธาน เป็นการ ถือว่า ปรินิพพานโดยรอบขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ถ้าเราพิจารณา ในยุค นี้ที่เราได้มีโอกาสเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา แล้วศึกษากันไปถึงอดีตที่ว่าภัททกัปนี้เป็นกัปที่มีพระพุทธเจ้า บังเกิดขึ้นถึง5พระองค์ด้วยกันนะครับท่านผู้ฟังกกุสันโธ โกนาคมนะ กัสสปะ โคตมะ และก็อริยเมตไตยะ ก็จะมาอีกหนึ่งพระองค์ อย่างไรก็ตาม เราได้เกิดทันในยุคศาสนาของโคตมะสักยมุนี พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้ ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ